ทางระบบเศรษฐกิจนะเราก็คงต้องยอมรับว่าในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยเราอยู่โดยไม่ export ไม่ import คงไม่ได้ เมื่อถ้าเผื่อเราบอกว่าเราจะต้องอยู่เราจะเจริญได้เนี่ยด้วย export เนี่ย ผมก็ถามบอกว่า เวลาเนี่ยมีคนไทยที่รู้จักวิธีการทำการตลาดในตลาดที่สำคัญที่สุดของเราเนี่ยมีกี่คน มองดูแล้วเนี่ย ส่ายหน้า เพราะคนไทยที่ไปอยู่อเมริกาอยู่ญี่ปุ่นอยู่อังกฤษ แล้วก็ทำงานในเรื่อง export จริงๆเนี่ย นะฮะเป็นเวลา5 ปี 10 ปีเนี่ยแทบจะไม่มีมีแต่พวกข้าราชการ นะฮะแต่คนที่ไป
หมายความ ว่าที่บริษัทที่ส่งตัว ทำ marketing ไปอยู่ประเทศนั้นเลย
แทบจะไม่มี
แล้วต่างชาติมีมาอยู่เมืองไทยไหมครับ
ก็ดูคุณดูสิอย่างเชลที่อยู่บ้านเรามา100 ปีแล้วลีเวอร์อยู่มาเท่าไหร่60-70 ปีเขาส่งฝรั่งมาอยู่แล้วในที่สุดเขาก็ train คนไทยให้คิดเหมือนเขาแล้วก็ทำแทนเขานะฮะเขาก็มีตัวแทนได้ P&G เพิ่งเข้ามานะฮะไม่กี่สิบปีเข้ามาเขาก็ส่งฝรั่งมาเป็นโขลงมาอยู่กับเรา
ตกลงที่เราส่งออกเราก็เพียงแต่แค่เซลล์หน้าบ้าน
มาลงเรือปั๊บเราก็ไม่รู้เรื่องแล้ว นะฮะ
ครับ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายที่สุดนะฮะผมก็ถามบอกเอ๊ะเรามีคอร์สใน มหาวิทยาลัยเราที่จะสอนเรื่อง export marketing หรือว่า international marketing ไหม ก็อาจจะมีนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหนไปทำงานไปขายของให้เขาได้ผลแค่ไหน
ตกลงคุณไม่ได้คิดว่าเราเน้น export sale กับ international sale ไม่ใช่ marketing
Market ตอนนี้มันเซลล์
ตอนนี้มันเซลล์
ตอนนี้มันเซลล์ขายลูกเดียว
แต่อยากจะให้เป็นทำ marketing
ต้อง marketing เพราะว่า marketing มันต้องรู้ว่าผู้ที่ต้องการสินค้าทุกขั้นตอนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ คน ที่ใช้สินค้าขั้นสุดท้ายมาจนถึงร้านค้ามาจนถึงผู้กระจายสินค้าเนี่ยเขามีความต้องการอย่างไรต้องศึกษาหมดเราจึงจะทำสินค้าได้ถูกต้อง
ผมคิดว่าในประเด็นที่นเรศพูดเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าอันนี้มันสะท้อนอยู่ใน บ้านเรามาหลายเรื่องนะครับอย่างเรามองประเทศเพื่อนบ้านแล้วเราบอกว่าเวียดนามมีความสำคัญกับเราเนี่ย ผมก็เคยถามเสมอว่ามีคนไทยที่พูดเวียดนามได้เนี่ยกี่คนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน นะคำตอบก็คือเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่น้อยมากนะครับปัจจุบันนี้ผมว่าไม่แน่ใจว่าจะมากมายขึ้นไปขนาดไหนแต่ถ้าถามว่ามีคนเวียดนามที่พูดไทยได้กี่คนเนี่ยผมว่ามากมายเลยนั่นมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนว่าแม้กระทั่งเราเดินเข้าไปสู่โลกาภิวัตน์เราเปิดประเทศเราเปิดเสรีเนี่ยเราเปิดอยู่ตรงแถวๆพรมแดนเรา ไม่ค่อยได้มองทะลุไปว่าไอ้การเปิดเสรีเนี่ยไอ้รู้เขารู้เราเนี่ยมันต้องทำอะไรถึงขนาดไหน แม้กระทั่งประเทศที่เราพูดภาษาได้เรียนจบกันมาเยอะแยะนะอย่างที่คุณอมเรศพยายามจะหินอยู่เนี่ยอเมริกาอังกฤษอะไรต่ออะไรเองเนี่ย บริษัทส่งออกของเราไปยังประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีกี่แห่งที่ไป มีฐานที่ตั้งอยู่ในประเทศเหล่านั้นเรารู้ทุกอย่างเลยที่เรียกว่า inside out นะรู้ทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่หัวถึงเท้าเนี่ยในเมืองต่างๆในประเทศต่างๆเหล่านั้นผมเชื่อว่ามีน้อยมากหรือไม่มีเลย เอดินบะระที่อยู่ที่สกอตแลนด์เป็นเมืองที่สำคัญทางด้านการเงินอย่างมากของยุโรปและของโลกถามว่าเรามีบริษัทไทยกี่แห่งที่รู้ตื้นลึกหนาบางแล้วก็มีตัวแทนอยู่ที่นั่นที่จะประสานประโยชน์หรือนำประโยชน์กลับขึ้นมาได้ไม่มี
ฟังแล้วน่ากลัวพอฟังสองท่านนี้แล้วน่ากลัว
นะตรงนี้ผมว่ามันสะท้อนอะไรบางอย่างนะครับ
ครับ